หยกเทพ ยาน้ำสเปรย์สมุนไพร แก้ปวดเมื่อย มีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย ลดอาการปวดบวม อักเสบ เส้นยึด เส้นจม ปวดกระดูกทับเส้น ปวดเกาต์ รูมาตอยด์ ปวดไมเกรน เคล็ดขัดยอก คันและแมลงสัตว์กัดต่อย เหมาะกับผู้ที่ออกกำลังกาย ทำงานหนัก หรือออฟฟิศซินโดรม ช่วยลดอาการกล้ามเนื้อเกร็ง นิ้วล็อก ตะคริว เหน็บชาต่างๆ เห็นผลชัดเจนหลังการใช้ เป็นยาแผนโบราณ สูตรตำรับยา ผลิตจากสมุนไพร ตัวยาสำคัญ เช่น กุ๊กชุ่ยโป้ เทียนนำแช อังฮวย ชวงเกียง และตัวยาอื่นๆ ผ่านการตรวจสอบว่าถูกต้อง ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเลขทะเบียนยารับรอง โปรโมชั่น ซื้อ หก ขวดใหญ่ แถม หนึ่ง ขวดใหญ่ หยกเทพ น้ำยาสเปรย์สมุนไพร ครบ จบในขวดเดียว